สิ้นปีนี้เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท โอนถึงมือคนไทยแน่ ๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเร่เข้ามาทางนี้เพราะอะไรเงื่อนไขที่รัฐบาลบอกว่าคนที่จะได้เนี่ย50 ล้านคนเลยนะครับจากประมาณ 70 ล้านคน เพราะฉะนั้นถือว่าคนส่วนใหญ่จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตตรงนี้ ล่าสุดก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง และเป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเงินดิจิทัลเอาพูดง่ายๆ คุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นแม่งาน ในเมื่อแม่งานพูดแบบนี้ครับบอกว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี ก็คือกรกฎาคมถึงกันยาเนี่ยจะเปิดให้ร้านค้าที่สนใจร่วมโครงการเงินดิจิตอลหมายความว่าซื้อข้าวของอะไรต่างๆใช่ไหมครับร้านค้าก็ลงทะเบียนด้วย ที่สำคัญก็ต้องไปชวนร้านค้าเยอะๆนะให้มาลงทะเบียนไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่ามีร้านค้าจำนวนน้อยอีกแล้วประชาชนคนที่เข้าเกณฑ์ก็ต้องมาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิตอลเช่นเดียวกันนี่คือไตรมาส 3ส่วนช่วงปลายปีไตรมาส 4 ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมอันนี้คาดการณ์ว่าเงินดิจิตอลโอนแล้วก้อนเดียวด้วยนะครับไม่แบ่งครึ่งเพราะตอนแรกมีข่าวจะแบ่งเป็น2ครั้ง3ครั้งหรือยังไงไปรวดเลยครั้งเดียว 10,000 บาทส่งถึงตรงมือของคุณผู้ชมทีนี้เงื่อนไข ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากนักอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป้าหมายก็คือ50 ล้านคนทั่วประเทศจะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทและเป็นคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทนะครับเป็นเงินดงเงินเดือนอะไรต่างๆหรือว่ามีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ปรับแก้แต่ก็ไม่ได้ต่างไปจากของเดิมมากนักนะครับทีนี้คุณจุลพันธ์เนี่ยยังไม่พูดถึงที่มาของเงินมันจะเป็นการใช้เป็นกฎหมายพรบกู้เงินหรือจะตั้งงบประมาณปี 68 ตรงไหนยังไม่ขอพูดเพราะพูดไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะยังคลาดเคลื่อนมันจะยังไม่แน่นอนรอฟังบอร์ดเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้ คณะอนุกรรมการจะนำข้อเท็จจริงรายงานไปถามความเห็นเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดชุดใหญ่เพื่อให้รับทราบแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะเอารายงานของปปช.ที่เป็นคำชี้แนะคำแนะนำของปปช.อย่างเป็นทางการเข้าสู่ที่ประชุมด้วยและที่สำคัญก็คือว่าก็จะมีการขับเคลื่อนนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเดินหน้าตามกระบวนการของกฎหมายหน่วยนั้นทำตรงนี้หน่วยนี้ทำตรงนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าต้องดูในเดือนหน้าครับการประชุมในวันที่ 10 เมษายนซึ่งเป็นการประชุมบอร์ดชุดใหญ่สำคัญที่สุดเนื่องจากจะมีการเคาะรายละเอียดทั้งหมดที่มาของเงินเทคนิคที่จะใช้ขั้นตอนอะไรต่างๆเพื่อนำเสนอให้สู่ที่ประชุมครม.รับทราบซึ่งมันจะได้ไปต่อหรือมันจะมีความหวังมากน้อยแค่ไหน 10 เมษายนเป็นวันสำคัญมากๆสำหรับเงินดิจิตอลทีนี้มาจนถึงวันนี้เนี่ยใครยังลุ้นใครยังรอเงินดิจิตอลบ้างทีมเที่ยงเจาะประเด็นนะครับไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแถวแถวสุทธิสารสะท้อนมาแบบนี้ไม่หวังแล้ว มาถึงวันนี้ไม่หวังที่จะใช้เงินดิจิตอลแล้วนะครับเพราะมันมีข้อจำกัดหลายอย่างเหลือเกินมาเป็นเงินอยู่ในไอ้พวกอะไรมันไม่ใช่เงินสดอะและมีการจำกัดรัศมีการใช้เงินรวมถึงมันไม่ได้อย่างทั่วถึงด้วยและที่สำคัญคำถามคือ ไม่แน่ใจเลยอะว่ารัฐบาลจะหาเงินจากไหนมาใช้ในโครงการนี้ครับ
ไม่หวัง ค่ะไม่คิดว่าจะได้ไม่หรือถึงได้ก็การใช้จ่ายมันไม่โอเคอ่ะมันไม่สะดวก เหมือนของลุงตู่อ่ะลุงตู่สะดวกนะไปซื้ออะไรอะไรมันสะดวกนะ
คงยากไม่หวังละ <laughs> หมดหวังละ ไม่รู้เหมือนกันนะหมดหวังละ คิดว่าจะได้ไหมล่ะ คิดว่าจะได้ไหม เขารับปากแต่ว่าเห็นว่ารับปากมาก็หลายหนแล้วนะก็ผัดไปผัดมาเนาะก็ คงจะไม่หวังแล้วถ้าได้ก็โอเค
แล้วมันก็เลื่อนมาเลื่อนมา คิดว่า จะเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้วเราเชื่อเขา
ไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อ ใช่ถ้าจะแจกก็ต้องแจกทุกคน มันต้องให้ถึงแบบนั้นนะ ถ้าได้มั่งไม่ได้มั่งมันก็เสียความรู้สึกอีกแหละ
ถามชาวบ้านวันนี้คือยังไม่เชื่อแต่สำหรับตัวผมนะ
ครับ
มันเป็นนโยบายเรือธง
อืม
มันเป็นนโยบายที่หาเสียงไว้
ครับ
ยังไงต้องได้เพียงแต่ว่ามันจะมีการปรับเงื่อนไขหรือว่ากลุ่มคนที่จะได้เนี่ยมันยัง50
อืม
ล้านคนไหมแต่ยังไงต้องคลอดอ่ะต้องมาเพราะพูดไปแล้ว
ต้องเอาให้ได้ เอ
ไม่ถ้าไม่คลอดเดี๋ยวอาจจะผิดกฎหมายหาเสียงไม่ตรงปกอ่ะ
อ เออ
เขาก็คนรออยู่เยอะนะว่าหาเสียงไม่ตรงปกหรือเปล่ามันเลยจะต้องได้
คุณจะเคลียร์กับกฎหมายหรือคุณจะเคลียร์คนไทยอะไรสำคัญกว่ากัน
เหนื่อยใจแทนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวต้องตามกันต่อขอบคุณนะครับคุณโจรชุนนะฮะ
ครับ ผมครับ